หาย
Daddy คะ Daddy คะ
อะไร
Daddy จำได้ไหมคะว่าเคยสัญญาอะไรไว้
จำได้ อืมรู้อยากไปไหน หัวหิน โอพัทยา
พัทยา
โอเคพัทยาไปได้ไป
เย้ ถึงแล้วค่ะหาดจอมเทียน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินชายหาดกันค่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเราไปดูกันค่ะ เฮ้ยนี่นางเงือกนี่นะทำไมมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่มีแผลด้วย
เฮ้ยช่วยฉันด้วยฉันหลงทางมาฉันแสบ
เฮ้ยแผลเต็มเลย
ทำยังไงดี
ยังไงดีเนี่ยงั้นเราพานางเงือกขึ้นไปบนห้องกันไปไป
Bananaอุ้ม ขึ้นมา
มาช่วยผม กว่าไป
นี่นางเงือกน้อยเธอไปโดนอะไรมาฉันโดนปลาฉลามค่ะ ทำไงดี
โทรหาหมอ ฮัลโหลค่ะคุณหมอ มีคนป่วยค่ะ มารักษาทันทีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นางเงือกน้อยเป็นไงบ้าง
รอก่อนนะ
นางเงือกน้อยเจ็บไหม
อ๋อนางเงือก
นี่ตัวอะไรนางเงือกเหรอ
ใช่ค่ะ เขาเป็นนางเงือกค่ะ
โดนอะไรมา
ฉันโดนปลาฉลาม โหแผลใหญ่มากเลยนะคะอาจารย์หมอ
เอายังไงดี ขอลองตรวจหัวใจก่อนนะ
ตรวจดู
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
คุณหมออาจารย์ คุณลืมใส่ตรงหู
อ้าว หัวใจเต้นปกติ เราต้องรักษาเบื้องต้น ล้างแผลเย็บแผล มา นี่ ต้องนอนพักรักษาตัวนะแล้วก็ ทานยาที่หมอสั่งเดี๋ยวก็หาย ใช่ไหม โอเค
เอาค่ารักษานางเงือกเท่าไหร่คะ
10,000 บาทครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะหมอ
อ่ะ ทางนี้ค่ะ
นี่ค่ะ เอามาค่ะ
จ้ะไป
เอาหมอคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
นางเงือกน้อยเธอเป็นยังไงบ้างเธอหายดีแล้วใช่ไหม
ใช่ฉันหายดีแล้ว แต่ฉันอยากได้อะไรบางอย่างเหมือนเธอ
อะไรล่ะ
ฉันอยากมีขาเหมือนเธอ
ฉันนึกออกแล้ว